ความเชื่อกับความศรัทธา มันทำให้คนอยากควักเงินมาทำบุญกัน แล้วเงินทำบุญพวกนั้นอ่ะมันไม่ได้เข้าไปที่ตัววัดร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก
ก็สวัสดีครับ ผมวัฒนพงษ์วงศ์วรรณนะครับผู้กำกับซีรีส์เรื่องสาธุครับ
สวัสดีครับผม Jamyjames ครับรับบทเป็นวินครับ
สวัสดีค่ะ แอลลี่-อชิรญา รับบทเป็นเดียค่ะ
สวัสดีครับ พีทนะครับ รับบทเป็นเกมครับ
สวัสดีครับ ปั๊บ พัชชัยภักดีสุสุข เล่นเป็นพระดล
ผมหวังว่าทางคุณจะชำระหนี้ได้ทันเวลานะครับ กูว่าเรามีทางรอดแล้ววะ
จุดเริ่มต้นของเรื่องสาธุมันก็เริ่มมาจาก เราอยากจะเล่าเรื่องที่ใกล้ตัวที่สุดก่อนนะฮะแล้วก็มันเริ่มมาจากตอนเด็กๆเนี่ยอยู่กับครอบครัวที่เป็นชาวพุทธแหละ ได้ทำกิจกรรมต่างๆ เกี่ยวกับพุทธศาสนาได้ไปทำพิธีกรรมต่างๆเกี่ยวกับพุทธศาสนาทั้งเรื่องงานขึ้นบ้านใหม่งานศพอะไรอย่างเงี้ยครับพอเราโตขึ้นแหละมุมมองบางอย่างเรามันก็เริ่มเปลี่ยนไปแล้วก็มันมีคำถามหลายๆอย่างที่เราแบบสงสัยเกี่ยวกับตัวตัวพุทธศาสนาแล้วก็พุทธพาณิชย์แหละว่าหลักธรรมคำสอนกับช่องว่างของการที่หาเงินเข้ามาในวัดเนี่ยมันมีแกลบอะไรบางอย่างที่ถ้าเกิดคนไม่ดีไปแบบคนที่คิดไม่ดีไปแฮกระบบนั้น
กูจะพาพวกมึงมาดู business model ที่ดำเนินการมายาวนานต่อเนื่องกว่า สองพัน ปี เราจะมาทำวัดกัน
เรื่องมันก็เกี่ยวกับเด็กวัยรุ่นสามคนเนี่ยแหละครับที่จริงๆทำธุรกิจอย่างหนึ่งมาก่อนแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จทีนี้เนี่ยเหมือนกับว่ามันมีปัญหาว่าติดหนี้ก็ต้องใช้หนี้แต่ว่าเหมือนเขาไปกู้นอกระบบมาเพราะฉะนั้นเนี่ยดอกเบี้ยมันสูงมากเขาเลยต้องรีบคืนเงินให้เร็วที่สุดซึ่งมันก็เลยต้องหาว่าเอ้ยเอาไงวะเราถึงจะคืนหนี้ได้เร็ว
ง่ายๆเลยนะคือพวกเราเนี่ยจะเข้ามาบริหารวัดให้วัดมันดัง
การทำวัดเนี่ยก็คือการที่เราเข้าไป renovate วัดแล้วก็ไปแบบไปบริหารวัดเงี้ยครับผมมันมีเงินที่มันเป็นเม็ดเงินที่เยอะมากๆเลยแล้วก็ถ้าเทียบจากมูลค่าตลาดของวัดแล้วเนี่ยการที่เราได้ market share แค่นิดนึงอ่ะมันเท่ากับเม็ดเงินมหาศาลอยู่แล้วมันก็เลยเริ่มเอาหลัก marketing สมัยใหม่ทั้งหมดเนี่ยไปครอบก็คือลองมองวัดจากมุมมองที่เป็น business มากๆอย่างเงี้ยครับผม
บอกเลยว่าเจอกับเรื่องที่ไม่คาดคิดค่ะ เพราะว่าแบบเขา make fast money แล้วเราก็จะหนีอะไรเงี้ยค่ะ แต่การที่เราไปทำ business แบบเนี้ยมันหนีไม่ค่อยได้เท่าไหร่
แต่ว่าหน้าที่ผมคือการเร่งรัดหนี้สิน
กูแก้ปัญหาไอ้มึงอยู่นี่ไง
เริ่มแรกเลยก็คือเรามองมาถึง setup ของตัวเองก่อน เราตั้ง mindset ในการจะเล่าเรื่องแบบนี้ด้วยท่าทีไหนครับผมรู้สึกว่าประเด็นที่จะเล่ามันไม่ได้เป็นการไปไปโจมตีหรือไปแบบตัดสินว่าเฮ้ยศาสนาดีศาสนาไม่ดี เราแค่มีคำถามและข้อสงสัยแล้วเราลองยกตัวอย่างจากกลุ่มตัวละครกลุ่มหนึ่งที่เราสร้างสถานการณ์บางอย่างให้เขาเพื่อตัดสินใจทำสิ่งนั้น มันก็เลยจะเป็นสิ่งที่พอจะพูดได้ว่าเรา ไม่ได้ตั้งใจจะไปโจมตีใคร
เทนี่มีวัดสี่หมื่นวัดรายได้หมุนเวียนต่อปีน่าจะหลายพันล้านบาทแล้วมึงคิดดูวัดดังๆที่วันหนึ่งคนแห่เป็นหมื่นๆคนอะแม่งจะได้ตั้งเท่าไหร่
เราต้องพยายามหาตัวละครที่คิดว่าศาสนาเป็นสิ่งที่ไกลตัวเขาก่อนนะครับหมายถึงว่าผมพยายามลองเล่าเรื่องที่รู้สึกว่า ถ้าจะเป็นยังไงถ้าเกิดกลุ่มคนที่ไม่รู้ศาสนาได้ดีมากพอเขาดันไป มองคนละ angle กับคนปกติทั่วไปที่เป็นพุทธศาสนิกชนนะเนาะก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดมันดูเป็นความ contrast ที่น่าสนใจถ้าเป็นกลุ่มวัยรุ่นมีความคิดมีการดำเนินชีวิต กับสภาพสังคมแบบนึงแล้วถ้าเกิดว่าเขาแบบแทรกแทรกซึมแทรกตัวเข้าไปอยู่ในแบบ บริบทอีกแบบหนึ่งที่เป็นแบบโอ้โหพุทธศาสนาที่มันยังมีความ ขนบธรรมเนียมประเพณีอะไรอย่างเงี้ยมันก็น่าจะเป็น contrast ที่ที่ดูน่าสนใจ
กูเจอข่าวดังวัดหนึ่งมาแม่งมีเงินหมุนเวียนในบัญชีปีละ สามพัน ล้านบาท
สามพันล้าน ก็เฮียแล้ว มันก็รู้สึกผิดที่ผิดทางดีแหละมันคือเหมือนแบบมันก็คือเด็กวัยรุ่นที่เข้าไปอยู่ในพื้นที่เนี้ยแล้วมันพยายามจะแบบ take control พื้นที่นี้เป็นของมันอ่ะมันพยายามจะแบบ comfort ในพื้นที่มันก็แต่ความรู้สึกตอนไปเล่นก็ประหลาดดีเหมือนกันเพราะแบบเวลาเรายืนอยู่หน้าอุโบสถแล้วต้องพูดคำหยาบแล้วมันแบบ แต่เวลาเราไปวัดในฐานะคนปกติเราไม่พูดนี่หว่าก็อึดอัดนะครับตัวจริงไม่ได้พูดเลย ได้ยินไม่ชอบ ไม่เคยพูดอ่ะ
คือผมว่าพอมันเป็นตัวด้วย character ที่มันเข้ามาโดยที่มันแบบ มันไม่มีมันไม่มีความเลื่อมใสอยู่แล้วอะมันเข้ามาทำธุรกิจอะเพราะฉะนั้นการพูดคุยอะมันก็คือเหมือนพูดคุยกันปกติแบบอยู่นอกสถานที่หรือว่าอยู่สถานที่ไหนก็คือคุยกันปกติมากกว่าเพราะว่ามันมันไม่ได้มองวัดเป็นแบบเป็นที่ที่ต้องเคารพบูชาแต่ว่ามองวัดที่เป็นที่สถานที่ทำงานเฉยๆอย่างเงี้ยครับ
วันนี้เนี่ยนะ แม่งล้างอะไรห่า หมาวัดมันก็มีแค่ตัวเดียว
พีทนี่คือคนแรกที่คุยเลยฮะเพราะว่าตอนแรกที่เขียนน่ะคือคือพยายามหา character ที่มีความ energize มากๆจริงๆแล้วเราชอบ energy ของพีทจาก SuckSeed เพราะว่าด้วยความที่เป็น character แบบนั้นแล้วเราแบบค่อนข้างชอบตัวละครนั้นของพี่หมูมากเห็นพีทในในการแสดงรู้สึกว่าเขา เขาน่าจะมีความ active แล้วก็ energy ใกล้เคียงกับ ตัวละครที่เราสร้างอ่ะ
คือส่วนใหญ่ศาสนาพุทธถ้าเป็นหนังอย่างเงี้ยเราจะพูดในมุมที่เป็นพระซะเป็นส่วนใหญ่ไปเลยแต่เราไม่มีเราไม่มีเรื่องที่เล่าผ่านมุมคนนอกเข้ามาขนาดนั้นว่า เออว่ะคนที่เขาอาศัย ระบบ เนี่ยมันเป็นยังไงมันเป็นเหมือนเหมือนเป็นเรื่องแรกที่เราที่เราพูดในเรื่องแบบ system ในการบริหารโดยรวมก็เลยรู้สึกว่า เออน่าสนใจดีแล้วก็ ถ้าถ้ามีคนที่พูดถึงเรื่องนี้อาจจะต้องรออีกนานมั้งเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะมีมาไหมอะไรเงี้ยเลยแบบ
ไม่ได้มาง่ายๆแน่นอน
เออเล่นหนังมาสิบสามปีก็เพิ่งเคยเห็นก็เลยรู้สึกว่าเออก็เป็นโอกาสที่ดีแหละ แล้วมันจะไม่ผิดกฎหมายเหรอ
ทำธุรกิจเหี้ยอะไรมันก็เสี่ยงหมดอะ
อย่างเจมส์ก็เป็นนักแสดงที่เราติดตามผลงานเข้ามาตั้งแต่เด็กๆนะฮะแล้วก็เคยเห็นมิติการแสดงเขาค่อนข้างค่อนข้างที่จะหลากหลาย และด้วยตัวละครวินที่เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะต้องต้องสร้าง layer ให้ตัวเองค่อนข้างเยอะ อาจจะไม่ซับซ้อนแต่มีหลายๆ layer การแสดงมันต้องไม่ได้แบบ expression เยอะมาก พยายามแบบ
อืม
กดตัวเองเอาไว้ แต่ทุกอย่างมันคือการ control freak ในหัวเพราะฉะนั้นก็น่าจะ
อา
match นะถ้าเกิดเจมเจมเจมมาเล่นแล้วก็สุดท้ายแล้วเจมก็ค่อนข้าง match กับกับกับ character นี้จริงๆ
ของผมเนี่ยติดต่อที่จริงสองปีแล้วนะตั้งแต่วันแรกที่ติดต่อเนี่ยแล้วก็ตอนแรกเขาส่งมาเป็น synopsis เนาะที่มาเป็นแบบเรื่องย่อคร่าวๆยังไม่ได้ขึ้นเป็น screenplay รับเลย รับเลยทันทีแบบบอกว่าเล่นกับใครด้วยอะไรอย่างเงี้ยด้วยตัวประเด็นน่ะมันมันน่าสนใจคือแบบการที่อ่ะพูดง่ายๆคือหาแดกกับศาสนาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าที่มันเป็นเรื่องจริงที่มันมันมีกลุ่มคนที่แสวงหาผลประโยชน์จากตรงนี้อยู่แล้วแบบมันไม่ได้รับการพูดถึงอ่ะเราก็รู้สึกว่าดีมันเป็นประเด็นที่น่าพูดเราก็รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้อยู่ในเรื่องนี้
ความรักกับศาสนาพุทธมันเป็นยังไงเหรอคะ รักแล้วมีความทุกข์แปลว่าไม่ควรรักเลยใช่ไหมคะ
ส่วนแอลลี่นี่เริ่มแรกเลยคือแบบอยากลองก่อนเลยฮะ คือคืออยากอยากอยากลองได้อะไรใหม่ๆเพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นเป็นนักร้องเนาะแล้วก็เคยแบบแสดงรับเชิญในน้องพี่ที่รักอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเรียกมาลองทำทำ
อา
cast แล้วก็ลองแบบเหมือนกับคุยกัน
เหมือนพี่เขาจะติดต่อกลับมาว่า เอ้ยโอเค แต่หนูอะไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง เริ่มรู้สึกว่าแบบการแสดงมันจะใช่ทางของเราจริง ๆ หรือเปล่า เพราะว่าหนูมาสายนักร้องแบบเต็มเลยอะค่ะ แต่ว่าก็รู้สึกว่าครั้งนี้มันเป็นครั้งที่พิเศษมากๆ เพราะว่ามันคือบทที่แอลลี่ตามหามานานนะคะ มันคือสิ่งที่แบบใหม่ด้วย มันน่าตื่นเต้นด้วย แอลลี่อ่านบทเองแล้วยังอยากจะอ่านต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่าแบบ เออ ถ้าถ้าเห็นตัวเองในสิ่งนั้นเราน่าจะภูมิใจกับมันมากๆ
แล้วก็ปรากฏว่าพอน้องได้เล่นจริงๆเราเห็นการตัดสินใจใหม่ๆที่ที่ตอนเราเขียนเราเราไม่เจอ character นี้ฮะมันคือ
อืม
character ของคนที่ไม่ได้รู้จักสิ่งนี้ที่เราจะเล่าหมายถึงว่าสิ่งที่ศาสนาพุทธอย่างถ่องแท้แล้วจะมีแบบอ๋อมันเป็นอย่างนั้นเหรอมันเป็นอย่างนี้เหรอ
อืม ตัวน้องเขาเองก็เป็นอย่างนั้นเลยนะครับอา
ใช่ครับ reaction ใหม่ๆมันก็เลยเกิดขึ้นระหว่างการ develop พอดีแล้วไปเวิร์กช็อปกันก็ก็ได้อะไรใหม่ๆมาสุดท้ายแล้วเราก็ผมก็ทำงานกับกับทั้งพีทแล้วก็เจมส์แล้วก็แอลลี่ค่อนข้างเยอะในการที่จะทำให้ dialogue มันออกมาธรรมชาติที่สุดนะฮะเราไม่อยากให้สิ่งที่เขาพูดเป็นตัวเขียนบางทีมันจะเลือกใช้คำพูดที่ไม่ได้เปลืองอะฮะเพื่อจะทำให้มันดูแบบธรรมชาติเหมือนคนปกติ
เราต้องสร้าง brand icon เพื่อเป็น magnet ในการดึงดูดคนเข้าวัด
พระปั๊บครับ
พระพระพระปั๊บคือยากมากฮะไอตัวตัวละครนี้คือยากมากเพราะว่าต้องเป็นพระพระวัดป่าที่แบบที่บวชมาตั้งแต่แบบเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็
<laughs> อา
สายธรรมมาตลอดโดนครอบโดนกดด้วยข้อปฏิบัติต่างๆของของศาสนาพุทธนะครับจริงๆแล้วผมเล็งพี่ปั๊บคนแรกเลยฮะตั้งแต่ตอนแบบเขียนบทว่าเอ้ย พี่ปั๊บแน่นอน แล้วก็เคยดูดูสัมภาษณ์ คือก็ติดตามผลงานแกปกติแหละ เพราะว่าแกเป็นพี่ปั๊บโปเตโต้เนาะ
ครับ
แล้วผมชอบวิธีหายใจของพี่ปั๊บอะฮะ
อืม
คือนี่เป็นเรื่องแบบที่มารู้ตัวตอนที่คุยกับพี่ปั๊บนะ ตอนที่ไป research อะเราจะรู้สึกว่าพระที่อยู่ในการปฏิบัติเนาะที่อยู่ในสมาธิอยู่ในการภาวนาครับ เขาจะมีรูปแบบวิธีการหายใจหรือการหรือ step การใช้ชีวิตในจังหวะของเขา แล้วผมก็เคยไปเจอพี่ปั๊บให้สัมภาษณ์ครับจำไม่ได้แล้วว่ารายการอะไรแต่แบบเรามองแล้วรู้สึกว่าเขามี step แบบนั้นน่ะ
อ๋อ
วิธีการคิดก่อนที่จะพูดวิธีการใช้คำกระบวนการกลั่นกรองอะไรต่างๆ มันรู้สึกว่ามันใกล้เคียงมากๆ
เออๆ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือแววตาเขาเป็นร็อกเกอร์นะฮะแต่ว่าแววตาเขาบางครั้งมันมีความ
อืม
naive ประมาณหนึ่งในการถ่ายทอดเขาเหมือนกับเป็นคนที่จะต้องถ่ายทอดความรู้สึกออกไปด้วยเพลงเนอะ
อ๋อ อา
และคราวนี้เวลาที่เขาได้ back กลับมาจากคนดูหรือเขาแบบซึมซับพลังอะไรต่างๆมาจากคนดู ผมรู้สึกว่ามันคล้ายๆกับพระในเรื่องที่เหมือนกับพยายามสอนคนชี้ทางให้คน แต่พอเหมือนกับคนรับ back up กลับมา มันมีแววตาแววตาบางอย่างอยู่ที่รู้จริงหรือเปล่ากับกับโลกใบนี้อะไรประมาณนี้ฮะ
อืม
ลองคิดไว้ว่าเป็นพี่ปั๊บแต่คิดว่าเป็นไปไม่ได้ เพราะว่ามันก็รู้สึกว่ามันน่าจะยากนะ
อา
เพราะว่าเขาเป็นเออแบบ
อย่า <laughs>
คิดไม่ออกเลยว่าจะเป็นพี่ปั๊บได้ยังไง ก็เลยไป cast มาเยอะมากครับ cast เป็นหลายท่านมากครับ ก็ยังหาที่ว่า match จริง ๆ ไม่เจอจนจนพี่จิ๊บ casting ลองแบบ ก็ส่งให้หลายคนละ ก็เลยเอ้ยลองพี่ปั๊บไหมแล้วก็เออทำไมอ่ะก็ลองก็ได้อะ
ภรรยาผมโทรมาบอกว่ามีพี่แจ็คเขาเขาเคยถ่ายมิวสิกวิดีโอนะครับพี่แจ็คเป็นผู้กำกับ เอ็ม วี ด้วยอะไรเงี้ยบอกเออเขาสนใจอยากจะให้ไปรับบทเป็นพระมันบอกเอาจริงไหมเนี่ยอะไรเงี้ยบอกแล้วก็แต่พี่ปั๊บต้องโกนหัวด้วยนะอะไรเงี้ยบอกโอเคเล่นเลยยังไม่ทันฟังด้วยนะตอนนั้นเรารู้สึกว่าอยากเล่นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยน่าสนใจอะไรเงี้ยพอเขาโทรมาเล่าเรื่องแบบเล่าเล่ายาวเลยเป็นชั่วโมงเกือบชั่วโมงอ่ะ
ปกติผมตอนที่บีฟนักแสดงถ้าไม่ใช่ตัวหลักนะฮะหมายถึงว่าที่ต้องมา cast ทีม support อะไรเงี้ยผมก็จะไม่ได้เล่าทั้งหมดหรอกแต่พอคุยพี่ปั๊บมีอะไรบางอย่างผมเล่าทั้งเรื่องเลย
คือจริงๆตัดสินใจไปตั้งแต่ประมาณแบบห้านาทีแรกแล้วมั้งเหมือนน่าจะคล้ายๆเจมส์ว่าแบบเออเราก็เป็นคนหนึ่งที่มีคำถามกับเอ่อกับเรื่องพวกเนี้ยเยอะมันก็เป็นอะไรที่เราเองก็น่าจะรู้สึกดีแล้วก็ตื่นเต้นไม่ต้องยังไม่ต้องไปคิดเรื่องบทพระเลยก็แบบอยากร่วมแล้วอะไรเงี้ยได้เป็นพระอีกเอาเลย
อะไรอย่างเงี้ยครับก็จะคือมันมีรู้สึกมันมีความรู้สึกบางอย่างที่ที่ที่เขาน่าจะลิงก์กับเราอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งนักแสดงสี่คนนักแสดงทุกท่านมีหมดเลยครับมันก็เลยเป็นข้อมันก็เลยเป็นข้อดีในการทำงานที่มันง่ายขึ้นเพราะว่าทุกคนมองใน
ครับ
direction เดียวกันเหมือนกับพอเราขีดเส้นใต้ประเด็นนี้ใช่ไหมฮะทั้งทั้งนักแสดงทุกคนเห็นภาพว่าจะเป็นยังไงแล้วเราเราก็แค่มาคอยแบบจัดวางหรือแบบอะไรนิดหน่อยให้ให้เข้าที่เข้าทางใน direction ที่ควรจะเป็น
ก็มีมีไปกับพี่แจ็คเนาะไปวัดป่าวัดหนึ่งมาครับไปดูว่าเขามีกิจวัตรยังไง
อืม
ท่าเดินเป็นยังไงความคล่องตัวแค่ไหนเราก็ต้องถอดรองเท้าเดินกับ
ฮะ
กับเขาอะไรเงี้ยเพื่อที่แบบเหมือนอ๋อเพื่อให้มันเกิดความรู้สึกยังไง
ฮะ
ส่วนเอ่อไอ้เรื่องความรู้สึกภายในก็คงต้องไป ไปเรียนเพิ่มกับครูล่มครับ
ครับ
เอ่อก็มีการคุยกันเรื่องแบบการการวางความรู้สึกไว้ที่ ส่วนไหนของร่างกาย เพื่อที่เวลาเราใช้ร่างกายเนี่ยเป็นพระเนี่ยเราไม่ได้ใช้ข้างล่าง เราใช้ในส่วนแบบตั้งแต่หน้าอกขึ้นไป เพราะฉะนั้น movement แล้วก็จังหวะการพูดอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ได้แบบ เหมือนใช้ความคิดเยอะไม่ได้ใช้ feeling
โยโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
แต่ผมตื่นเต้นนะผมอยู่กับพวกเขาอะเพราะว่ารู้สึกว่า เออคือเคยเห็นเขาผ่านทางแบบ จอเงินจอแก้วอย่างเดียวไงใช่ไหมใช้คำนี้วะมันมีความรู้สึกผูกพันกันโดยความรู้สึกอยู่แล้วถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้แบบเคยร่วมงานกันแต่มันเหมือนเราเห็นเขาผ่านแบบการสัมภาษณ์
เห็นหน้าค่าตาก่อน
เออผ่านผ่านทางการแสดงอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกเหมือนมีความรู้สึกผูกพันกับเขา พอมาเจอก็รู้สึกว่าเหมือนเขาเป็นรุ่นพี่อะ รวมถึงรวมถึงแอลด้วยนะเพราะว่าช่วงหลังคือ
อ๋อ
แอลเขาก็มีบทบาทแบบชัดเจนเงี้ยของคือของผมอะหลักๆอะอาชีพผมมันคือการแบบ เต้นกินรำกินไงมันออกไปทัวร์ออกไปอะไรเงี้ยเราจะไม่ค่อยได้อยู่ในจอขนาดนั้น
แต่พี่ก็เคยเล่นเล่นมาก่อนเหมือนกันนะพี่เคยแสดงนะ
ก็นาน
ก็เป็นรุ่นพี่พวกเราอีกทีเหมือนกัน
เอ้ยมันจะเป็นเออไม่จริงก็นานนาน
ข้างๆเขาก็เต้นกินลำกินเหมือนกัน
นานนานแล้วนานแล้วนี่เขานี่เขาก็เป็นนักดนตรี
ครับก็ไป
นี่ก็เต้น
ไอ้นี่ก็เต้น
อันนี้ก็เต้น
ไอ้นี่ก็เต้นเหมือนกัน
นี่ก็เต้นเออว่ะ
ยาว
เขาจะเต้นหนักด้วยอะไรด้วย
เออใช่ศิลปินนี่ว่ะ
ใช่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  คือเขาคือเขาคือเขาคือนักแสดงตัวจริงอ่ะ
ฮะ
อืมเขาคือ performer ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรากำลังจะได้ไป มีประสบการณ์กับเขาอะไรเงี้ย
อาตมารู้นะที่พวกโยมทำทำกันอยู่นี่ หากินกับวัดอาตมา
ซีรีส์เรื่องนี้มีแบบนักแสดงสมทบเก่งๆเยอะมาก
เยอะมากมีพี่ติ๊ก
อยากจะ mention ถึงใครกันบ้างไหม
มีพี่ติ๊กเนาะเราก็เห็นใน trailer
พี่ติ๊ก ครับผม
เขาจะมีความสามารถประหลาดระหว่างนั้นเขาจะคิดมุกด้วยว่าเขาอยากจะเล่นอะไรดีอะไรเงี้ย
คือใหม่ตลอดนะ
มีที่แบบอยู่ๆคือมันไม่มีในบทแล้วก็ไปเติมลงมา แล้วตัวเองก็ไม่ได้อยู่ในฉากแบบเห็นเป็นวุ้นๆอ่ะแล้วก็ทำเสียงอ่ะ
เออ
เฮ้ยแล้วบางอันอะจะแบบ ไหลโยกอะได้นะ
ซึ่งตัวเองไม่ได้อยู่ในฉาก
ไม่ได้อยู่
กำลังจะเดินเข้าฉากแต่เสียงมาเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เป็นคนที่ต้องแบบยืนคุยแล้วมันเห็นน่ะ
เรา get ปะแล้วในตัวบทคือแบบมันต้องเทนเทนตึงๆอ่ะ get ใช่ปะ
สถานการณ์ซีเรียสอ่ะ
นอกจากพี่ติ๊กก็จะมีพี่เผ่าเพชร
พี่เผ่าเพชร
อ่า
ใช่ค่ะ
พี่เผ่าเพชรนี่ก็เป็น เป็นอีกคนที่เป็นพระแล้วแบบสำรวมแบบตึงมากๆเว
ตึง
เออเวลาอยู่ในกองแล้วเดินผ่านพี่ปั๊บไม่ก็แบบพี่เผ่าเพชรผมจะแบบ ยังไงวะกูต้องไหว้ปะวะ แล้วก็มีอ่าพี่แหม่ม
อืม
พี่แหม่มนี่เล่นเป็นแม่วินนะครับ เออ character เหมือนแม่ผมเป๊ะเลย ในเรื่องอ่ะแม่ผมเป็นอย่างนั้นเลยเว้ย เออคือมีความแบบ อย่าคิดอย่างนั้นสิลูกอะไรอย่างเงี้ยไปทำบุญไหมเออก็เลยเล่นเราก็รู้สึกว่าแบบ เออมีความ connect รู้สึกเหมือนแม่จริงๆของพวกนี้มันปลอมหมดแหละมันหลอกให้คนเชื่อแล้วมันก็หลอกเอาเงินแม่ยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ
ข้อดีของซีรีส์ผมรู้สึกว่ามันได้เล่าในมุมมองของตัวละครที่ค่อนข้าง ได้เล่าได้จากหลายมุม
อืม
เพราะด้วยตัวละคร setup ของเรามันค่อนข้างเยอะแล้วผมรู้สึกว่าการเล่าซีรีส์มันก็ช่วยขยาย ตรงนั้นได้และเรายังสามารถแบบมี subplot ในการช่วยเสริมเสริมพล็อตหลักได้
แล้วผมว่าคนส่วนใหญ่ ก็มีคำถาม ในใจ อาจจะมีแวบมาบ้างแต่อาจจะรู้สึกว่าอย่าไปคิดอย่างนี้เดี๋ยวมันจะแบบ มันจะเป็นบาปนะอันนี้คือแบบเป็นเบสิกแต่ผมว่าคำถามมันเกิดขึ้นได้ครับแล้วจริงๆศาสนาการตั้งคำถามมันเป็นอะไรที่มันอยู่คู่กัน
บาปอย่างเงี้ยเหรอ
เรื่องนี้น่าจะส่งผลดีต่อศาสนานะเพราะคิดว่าถ้าเราเริ่มสอดส่องกันมากขึ้นเริ่มรู้สึกว่าเราเราเรามีสติกันมากขึ้นเราแบบ ต่อให้มีศรัทธาแต่ว่าเราเรารู้ว่าตรงไหนมันคือขอบเขตที่ที่พอเหมาะพอควรนะเออ
ชุดความชุดข้อมูล ทางความคิดเหล่านี้แหละครับผมว่ามันจะช่วย support ให้ศาสนาพุทธไปอยู่ในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นครับ
มึงจะเอายังไง
ก็หาวิธีอื่น
ครับ
อยากให้พี่ขอพรกับอะไรก็ได้ครับว่าให้ซีรีส์เจริญเจริญปังๆหน่อยครับพนมมือขอพรด้วยตัวเองครับทีมงานไม่เกี่ยวหรอครับอันนี้
โอ้ อ่า
ขอให้ช่วงที่ซีรีส์เราฉายไม่ได้มีข่าวอะไรที่มันใหญ่กว่าซีรีส์เรา อ่า ก็ขอให้ ร้อยเก้าสิบประเทศเขาดูกันเยอะๆ
ขอให้กระแสดีจะได้อนุมัติซีซั่นสองแล้วก็ได้เงินมาอีกเยอะๆนะครับผม
ไม่ได้คุยกับใครนะขอพรเนาะ
เออขอพรขอพรขอพรอาจจะอนุมัติไปถึงซีซั่นสามเลยก็ได้นะครับผมโอ้ยสาธุ
อ๋ อ โอ้โห สาธุค่ะ To the one hundred ninety countries out there and all the higher ups above, I hope you're listening to <laughs> us and you bring us to a successful uh, realm and we get a lot of golden trophies.
ขอให้เราเป็นตัวแทนไปเอมมี่อวอร์ดแล้วกันนะครับ
โห
สาธุครับ
พวกโยมเป็นคนเริ่มเรื่องทั้งหมดนี้เองนะ
ขอศาสนาแดง
ถ้าเรื่องนี้ผิดกฎหมายจริงอะจับไว้เหรอ
สุดท้ายครับ เรามีคนเคยรับบทพระอ่าให้อ่าให้พรคนดูครับให้ให้พรคนดูหน่อยครับอวยพรคนดูให้มีความสุขกับการดูซีรีส์ครับในกล้องนี้ได้เลย
ขอเข้า character พระนนท์ด้วยได้ไหม
ขออวยพรด้วย
เรื่องเนื่องด้วยสถานการณ์ปัจจุบัน สิ่งสำคัญก็คือ แรงศรัทธา ที่เรามีต่อทุกสิ่งนะครับในขณะที่ โลกใบนี้กำลังบอบบาง ลงเรื่อยๆผู้คน ก็เริ่มอ่อนแอลงเรื่อยๆซีรีส์สาธุ จะเป็นซีรีส์ที่ ทำให้ทุกคน ประเทืองปัญญา และมีสติ ในภาคต่อๆไปให้ได้ด้วยนะครับอวยพรอำนวยชัยให้ทุกคน มีความสุขในการดูซีรีส์ครับดี เยี่ยมไม่ได้แล้ว
ไม่ธรรมดานะ
เออ
สาธุ